ทะเลจีนใต้มันมีข้อขัดแย้งของหลายชาติแต่ชาติที่เผชิญหน้ากันบ่อยเนี่ยคือจีนกับฟิลิปปินส์เมื่อวานเกิดอีกแล้วแล้วรุนแรงมากนะคะเกิดขึ้นใกล้กับแนวสันดอนสกาโบโรโดยหน่วยยามชายฝั่งจีนบอกว่าสันดอนสกาโบโรเป็นของฉันเพราะฉะนั้นจีนมีสิทธิ์จะ ไล่ฟิลิปปินส์ออกไปจากพื้นที่ ของจีนโดยเรือสิบลำของฟิลิปปินส์เนี่ยมาจากทิศทางต่างๆกันแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า เรือหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสี่ของฟิลิปปินส์ไม่สนใจคำเตือนจากฝ่ายจีนแล้วก็พยายามจะจงใจพุ่งชนเรือยามฝั่งจีนลำหนึ่งด้วย ก็เลยต้องใช้วิธีการยิงปืนฉีดน้ำเข้าใส่เรือของฟิลิปปินส์ขณะที่หน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์ก็ออกแถลงการโต้บอกว่าคนที่ลุกล้ำอ่ะคือจีนเพราะแถวนั้นมันของฉันแล้วฉัน ก็ต้องมีการส่งทหารไปประจำการแถวแถวสันดอนสกาโบโรเพราะว่าถ้าไม่ส่งไปเนี่ยจีนก็จะมาฮุบแล้วฟิลิปปินส์เขาก็มีการประจำการทหารไว้ทีนี้ประจำการเนี่ย มันห่างจากชายฝั่งเยอะเขาต้องมีการส่งเสบียงนะฟิลิปปินส์เขาก็จะเอาเรือเสบียงเนี่ยไปส่งเป็นระยะระยะแล้วก็บางทีก็เจอการสกัดกับจีนนะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฟิลิปปินส์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเอาเสบียงไปส่งทหารของตัวเองแล้วตัวเองไม่ได้ผิดเพราะมันเป็นที่ของฉันนะ จีนแสดงความก้าวร้าวพยายามทำลายเรือของฟิลิปปินส์เรือจีนกับฟิลิปปินส์ปะทะกันเกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากจีนมีการอนุมัติให้สันดอนสกาโบโรเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติซึ่งการประกาศของจีนคนก็มองว่าแถวนี้มันห่างจากบ้านอยู่แปดร้อยกิโลเมตรนะแล้วมันใกล้ฝั่งฟิลิปปินส์มากมันอยู่ในระยะสองร้อยไมล์ทะเลซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ซึ่งวันนั้นเนี่ยวันที่จีนประกาศกระทรวงต่างประเทศฟิลิปปินส์ก็ออกแถลงการณ์ประท้วงบอกว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ยืนยันว่าแนวสันดอนดังกล่าวอยู่ในเขตอธิปไตยของฟิลิปปินส์สหรัฐว่าไงสหรัฐนี่เป็นพันธมิตรที่สำคัญของฟิลิปปินส์มาโก รูบิโอซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนอิสราเอลพูดเรื่องนี้นะบอกว่าการกระทำของจีนเนี่ยถือเป็นการบีบบังคับเพื่อเดินหน้าอ้างกรรมสิทธิ์ครั้งใหญ่เหนือดินแดนและเขตแดนในทะเลจีนใต้เพราะการกำหนดให้สันดอนสกาโบโรเป็นเขตอนุรักษ์ทางธรรมชาติของจีนเท่ากับเป็นการกีดกั้นไม่ให้ชาวประมงฟิลิปปินส์เข้าไปทำหากินที่นั่นนี่คือการพยายามบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาค